อย่าได้จองเวรจองกรรมกันเลยนะพวกที่เอาฮัทฮ่า ขุนแผนได้กุมารทองจากนางบัวคลี่เหตุการณ์นิทานที่เป็นยังไงเชิญฟังได้เลยครับเอ้า แม่น้องสาวคำนางคำนางนับแต่กูเกิดเศร้าแล้วน้องแม่นได้กุมารจะบอกให้รู้ว่าขุนแผนคนแรกนะฮะแต่ท่านเสียชีวิตแล้วล่ะ
อ๋อ
คืออาจารย์ผันศิลาลักษณ์นะท่านสืบสานเอาไว้ไฟเบืองเสียวไปกำสละน้อไฟเบืองไฟเบืองปางเก่าเมืองกาชินไปเห็นคนพานสื่อวันสามที่หมู่บ้านไว้ไว้พอที่กีมาแล้วเนาะไปข่าพอนางเมื่อหอดบัตรอยู่ของทานม่วงที่จับสารไว้ปัจจุบันนี้ก็คือรุ่งฟ้ากุลาชัยยังมีชีวิตอยู่ครับ
โอเค
ยังมีอยู่
ครับผมก็ยังยืนอยู่ตรงนี้นะครับ
ยังยืนอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อสืบสานให้ลูกให้หลานได้จัดลงไว้เป็นให้ลูกให้หลานได้
ครับผม
พอแล้วอายทุกอย่างนั้นพอพอแล้วอายแล้วอายทุกอย่างนั้นพอบอกบอกบอกกันที
สืบสานไว้
แม่นบ่ไหว ละเด้ออาย
ต้นอ้อรัตนาดาเหลานะคะ ก็อยู่ในคณะทีมเดียวกันกับอาจารย์รุ่งฟ้าคือรับบทเป็นนางวันทองค่ะ
กลับอารมณ์เสียเว้าดีบ่มีจักหนอ
นางเอกนะครับนางเอก
ครับ
อีกท่านหนึ่ง
ละเธอผัวป่า ขอลาลาง อย่าสิมัวผิดหวัง สิเป็นห่างยังมีทาง
ครับผมขุนช้างครับผมคมเพชร
เออ
ครับ
จันทูลครับ
ครับ
เป็นคนอีสานบ้านเฮานี่แหละครับมาสืบสานวัฒนธรรมกับอาจารย์รุ่งฟ้ากุลาชัย
ครับผม
รับหน้าที่รับบทเป็นขุนช้างครับมันจังรวย
อ่า
นะ
เสียใจร้องไห้อยู่ทำไมนะ เขาถิ่มเขาป่าจะเสียเวลาทำไม เปิดตามองฟ้าเห็นแสงลำไร ดวงดาวสดใสเริ่มใหม่ชีวิตมีค่าเช็ดน้ำตา
พอดีช่วงเข้าพรรษารับเชิญออกรายการต่างๆนะ
อ่า
ทางรายการต่างๆก็ให้เกียรตินะฮะให้เกียรติกับทีมงานพวกเราได้ไปโชว์ผลงานได้ไปฝากเนื้อฝากตัวอะไรด้วย
ครับผม อ้าว ไปโชว์ที่ไหนบ้างอาจารย์
ก็หลายที่ครับหลายที่หลายทีวีครับนะฮะ
หลายที่เลย เหมือนจะเห็นแวบแวบเห็นผ่านจอบ้างไหมคุณผู้ชมแน่นอนนะครับต้องมี เวิร์กพอยต์ใช่ไหม
ครับผมแน่นอนเลยแน่นอน
แต่จะมีศิลปินอีกท่านหนึ่งด้วยปีใหม่ด้วยนะครับผม
ครับ ครับผมครับ
อยากเห็นสักแบบสักร้องสักบทหนึ่งอ่ะ
ครับ
อาจารย์สักบทหนึ่งแบบจีบแม่วันทองอะไรเงี้ยให้ดูหน่อย
อ๋อ นี่ละวันทองเอ้ยเจ้าสังไหลลืมทิมขุนแผนผัวเก่าเจ้านี่มีไม่ซ่อนจึงลืมอายผู้หำมอนเจ้านี่มีแต่เสนอไม่ซ่อนไม่ซ่อนผู้ลืมพี่ผู้เคยขี้ ยง ลาเมียไปหลบวันทองจ๋า พี่ลาไปหลบกันนะเมีย วันทองโธ่ ไม่ยอดประตูแดนทัพนาจะไปแข่งข้า อยู่ในสนามโอเรือทุกโยชน์ตลาดรถสงครามไปก็ตามนอลูกผู้ชายต้องไปด้วยน้ำตาเป็นเลือดกระเด็นตามองเห็นตาสานไม้ของไม่ชื่อ เฉพาะนามว่าขุนแผนเจ้าวันภาษาบัญชาข้ามแดนเมียของผมอยู่สุพรรณ บุรี โธ่ คุณทอง พี่รักเมียเหลือเกิน ไม่อยากจะจากเมียไปใส่ แต่ว่าชายชาติทหารต้องออกไปนรกสงคราม เมียจ๋า ทูลหัวของแฟน